ชีวิตเริ่มต้นด้วยความเรียบง่าย แสงสว่างและความหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราวิ่งเล่น เรียนรู้ และสำรวจโลกด้วยความกระหายใคร่รู้ เมื่อเติบโตขึ้น เราเริ่มค้นพบความฝันและความท้าทายที่ต้องก้าวผ่าน บางครั้งเราก็ต้องล้มลง เผชิญหน้ากับความผิดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พลังแห่งมิตรภาพและความรักจะช่วยให้เราลุกขึ้นได้เสมอ เราสร้างอาณาจักรของเรา สร้างครอบครัว และสร้างความทรงจำที่ล้ำค่า การทำงานหนักเพื่อจุดหมายที่เราเชื่อมั่นนำมาซึ่งความสำเร็จที่ภาคภูมิใจ ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนทำให้เราได้ชื่นชมกับความงามของธรรมชาติ การให้และแบ่งปันคือความสุขที่แท้จริงในบั้นปลายของชีวิต ชีวิตคือการเดินทางที่จบลงอย่างสงบงาม แต่ทิ้งมรดกแห่งความรักไว้ให้โลก